สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะทุกคนปิดวงเรียบร้อย แล้วก็พวกเราก็จะได้เดินทางกลับประเทศลาวแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ตอนนี้เราก็มาครอบคำลาครอบทุกคนเนาะเพื่อจะกลับเพราะว่าเรามีเวียกด่วนต้องได้กลับให้ไวๆเนาะ
เอา
เนาะ
อยู่ใน
เดี๋ยวเราจะมาครอบคำลาครอบทุกคนเลยเนาะทุกคนเนาะ
ไปห้องเพลงเรียงสุดท้ายของคนแต่คือแม่เห็นลูก
แมนแมนแมน
ตอนนี้กันต้นต้นต้นลูกเองกัน
เขาต้องโฟกัสปัจจุบัน
ปัจจุบันอย่าไปสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ไม่ต้องคิดถึง มันจะดีหรือร้าย มันจะดีหรือมันจะไม่ดี เราไม่ต้องคิดถึงนะ
ให้เอาแต่พลังบวกเลยวันนี้เด้อ
สู้
เอาแต่พลังบวก
บ่ได้แม่นแค่ส่งคนสองคน
ใช่
ได้ได้มีกินมีไฟ
แมนแมนแมน
ลูกดีใจบ่แท้เป็นแบบความรู้สึกตัดใจเลยแหละ
แต่อยู่น้ำเจอกันจังหูจัก
น้อง
ลูกสาว
อยู่
ลูกสาวเป็นคนที่ที่ตรง
ฝากแม่ดูแลแทนนี่เด้อ
ฝากดูแลน้องเขาด้วยนะ
ยินดีมาก
ฝากไปว่าบางทีน้องเขาอาจจะซึมๆนิดนึง
ไม่ไม่ไม่อยู่กับเรานี่ลูกสาวทำให้เรามีความสุข ไม่ซึมนะ แต่ว่า
อะไรก็บอกน้องเขาสอนน้องเขาด้วย
ถึงเวลากรุบกรุบต้องกับคนนี้
อ๋อกรุบกรุบ
แต่คนอื่นเขาไม่กล้ากรุบกรุบ
จริงเหรอคนนี้นะฝากน้องเขาด้วยนะแสงไม่ได้แสงไม่ได้ต้องไปตรงโน้น
คนนี้
กรุบกรุบคืออะไร
ไปว่าไง
ลูกถามว่ากรุบกรุบคืออะไร
กรุบเวลาโมโหเวลาลมณ์ไม่ดีไงลูก
ไม่ต้องถามแม่นมที่สองนี่แม่นมที่สอง
ใช่ไหม
แม่นมที่สอง
เวลาลมณ์ไม่ดีไง เวลาอย่างนั้นอย่างนี้หงุดหงิดไงหงุดหงิดไง
ไม่ค่อยหงุดหงิดหรอก
น่า
นะทำตาสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรมาก คอมเมนต์บางคำปล่อยผ่าน เพราะว่าเราต้องนึกว่าคนที่ดีกับเราเราถึงการนั้น ถ้าคนไม่ดีเราจะไปสนใจ
ถ้าคนเขาไม่รักหนูเขาไม่
เออ แล้วเรา
แมน
ไม่ดูแลหนูขนาดนี้
แม่
เขาต้องชื่นชมอะไรพวกนี้
โชค
และดูประวัติดูถ้ารู้ตั้งแต่รู้จักมันนี่นะ
ประวัติ
บ้านเขาก็ไม่มีอะไร บ้านเป็นบ้านไม้
ค่ะแม่ประวัติ
สู้ขนาดนี้
เป็นลูก
ขอบใจหลายๆเด้อคุณแม่
และความหลังไม่ใส่ใจว่าจะเป็นอะไรยังไงมาแต่ว่าปัจจุบันอยู่กับหนูเขาทำให้หนูมีรอยยิ้มทำให้หนูมีความสุข ก็คือลูกสาวโอเคมากที่สุดเลย
โอเคมาก
เด้อพ่อ พวกลูกต้องได้กลับแล้วเพราะว่าต้องอัน
พรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า
แมนเดินทางแต่เช้าอีละมื่นนะ <laughs> บ่เป็นอย่างดอกขับได้อยู่ดิ
เรียกน้องโมเรียกน้องโมเรียก
โอ้กลับแล้ว
น้องโมนั่นไงน้องโมขึ้นมาเรียกลินดาก่อน
ได้
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะพากันครอบกลับเบิร์ดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตีสองและตีสองตีสามฮอดพ้นกับพอดีแจ้งนะทุกคนได้ข้ามด้าน แล้วมีโอกาสหน้ากะสีได้มาหาไม่เนาะทุกคน
แต่ถ้าไม่มานี่ไม่รู้ไม่ดูเลยนะว่าน้องรู้รู้สง่ามาก
จับกล้องให้หน่อย
ชอบชอบมาก
นะ
ตอน
ชอบที่สุด
ตอนนี้ยอดวิวทะลุสี่แสนกว่าแล้วนะคะ
แล้วก็อัลบั้ม
แต่คนก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกเนาะ
ไอ้คนก็โทรคุยเหมือนกัน อันนี้ก็ก็ก็ดูแล
เพราะ
อันนี้ก็เป็นคน
เพราะว่าแต่คนจะมาหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ว่ารอบไหนจะได้มาอีกครับ
พยายามจะเข้าใจ
ยันโดดมาลูก
ตอนนี้ก็คือเขาจะเข้าอยู่ข้างในแต่ว่าเราสองคนมันบางทีมัน
จะมีแม่คนส่งงานเรื่องอะไรโอเคได้
อันนี้ทำมันดูมองแต่ว่ามันก็คือว่าเฮาเฮาก็คือหูจักอันนี้แต่ว่าอยู่กับลูกอ่ะคือ
แต่ผมก็ไม่รู้เพราะว่าคำลากะคำลากะ
พี่เอ็กซ์
บอกบอก
เอาเริ่มขึ้นมาใหม่อย่ามาพี่เอามาแป๊บเดียวครับพี่น้องทางฝั่งไทยโอ้ยเราจะกินมาบ้าง
ลูกหิวข้าวแล้ว
อดเอาเอาเอาฝากไม้ไปให้ลุงไพหน่อย
จบแล้วเนาะ
เอา
สู้
เดินไปบนเวทีลุงไพอยู่นะ
ๆก็กูเนาะเราก็จะเลิกแล้วจบแล้วทุกคนก็จะ
ส่งค่ารถเลยเนี่ยส่งค่ารถ
โอ้ผมเป็นยังผมเป็นยัง
เพราะว่าพี่คืองานเช้า
เอามาเลย
ให้ให้แม่ดึงตัวนี้
คุณนายที่สี่เจ๊ขาวเซโนผ่านใจอย่างอุ้ยเป็นกลับแล้วดีใจดีใจมาก
ไปอยู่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 ขาดเขายังไปเอาอะไร
อันอันนี้มันมันจะเป็นเวทีเล็กนะแต่จะเชิญล่วงหน้าก่อนให้มาวันเปิดฤดูกาลเพราะว่ามันจะเป็นเวทีใหญ่ที่เต็มหมดเลยคือใหญ่เลยนะใหญ่คอยดูเดี๋ยวติดตามด้วยกันจะอัพลงจะอัพลงให้เรื่อยๆเป็นวงหมอลำวงใหญ่อันนี้มันก็เป็นแค่นี้
ขนาดนี้นี้ยังอันดับสามของประเทศนะดู
มันมันก็
ล่าสุดโคล่าสุด
มันก็อันนี้มันก็ อันนี้กระแสของเขา
ค่อยเป็นค่อยไป
เป็นค่อยไป
แต่ว่าจะขอบคุณขอบใจทุกคนเลยลูกยินดียินดียินดีมากผมคิดว่าอยู่เรื่องกันไปนะครับมีอะไรก็ต่างเป็นพี่น้องกันเด้อ
มันได้อยู่ครับเอาลายเอาลายเล่น
เพราะได้ดูแลอาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วกลับไปตอนกลับไปหาผมยังไม่ได้ดูแลเลย
ไม่เป็นไรเรา เล่ากะคือว่าไปมาหาสู้กันแบบชั้นพี่ชั้นน้องพยายาม เพิ่นสิกลับแล้วเพิ่นบ่โทรมา บอกคำลาเพิ่นไปว่าที่แรกว่าสิพาไปกินข้าว
เอาส่งค่ารถกันบ่นะ
ส่งค่ารถแล้ว
โอ้ย
หมูกระทะอิหยังกันละไม้เตรียมให้พาไปกินเขากินข้าวต้มกินน้ำ ใช่ล่ะอีหล่ามาแม่ละคำลามาลูก
ไปหาหน่อย
เขาจะกลับ
พลังไข่กำเริบพี่
ไอ้คำลาทางนี้ก็ได้คำลา คำลาเอาเอาทางนี้แจ้งเขามามาผิดก็ได้ มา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 ไม่เขา
ในจำสองสามนาที
ไอ้ลูกๆมาไอ้ลูกเอาซ่อมมาเอามามามาด้วยกันครับมาลูกๆมา ดีมากมาลูก แม่อยู่ไหนแม่
เป็นกำลังใจให้ ถ้ามีอะไรก็โทรคุยโดยโดยโดยขอบคุณยูเทนนะคะ
ซี ยู พี ซี เอาไอ ฮายู
เข้ากันกัน
โอกาสไปเนาะ
โดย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 
บายบาย
บ๊ายบาย
มามา
เนี่ย
นี่
ครบเลยค่ะ
เออเอา
แม่สองสามแม่แม่แม่ สอง แม่ก็ไม่อยู่ คุณนายที่หนึ่งน่าจะยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบใจหลายๆ thank you บ๊ายบาย ที่บอกไว้
ไปก่อน
กล้องกล้องไทย ขอบคุณครับ
เอาโชคดี
บ๊ายบายนะ
มีชัยนะครับโชคดีมีชัยสุขสุขคนสบายดีสบายดี
ป้าหน่อย กลับก่อนนะบ๊ายบาย คิดถึงคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวมารอบหน้าจะสมมติจะเอาของฝากมาตอนนี้ บ๊ายบาย จะเอาเบียร์เรามาเยอะๆเลยวันนี้น่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบายเด้อไปหน่อยเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ ไปไป
ไปกลับจ้ากลับบ้านเรารักเราอยู่
ตอนนี้พวกเราก็ จะเดินทางกลับแล้วเนาะทุกคนเนาะว้าว เนาะ
แจ้งอยู่
ฮะ
เห็นอยู่วะแจ้ง
เห็นเก่งอยู่
แล้วมาอีกเด้อบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบาย เจอกันเจอกัน
เราต้องมาอีก
ดาก็หาหนึ่งในอันดาวกระเป๋า
ขับรถมาอย่างนี้เก่งมากเก่งมากขับรถ
งานเรา
บรรยากาศเนาะพ่อผู้ใหญ่มาส่งนะทุกคน
ขอบคุณนะขอบคุณนะสำหรับทุกอย่างโดย
มาอีกนะคะ มาอีกนะคะ
ใช่ครับรถเขียว
เขียวเขียว
โชคดีนะครับ
บ๊ายบายพ่อผู้ใหญ่
มาหากันอีกนะมาอีกนะคะ
โอเค
พ่อพ่อลองโทร
ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะส่งทีมงาน น้อง